อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันศุกร์นะครับที่28มกราคมพ.ศ. 2565นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกาพอดิบพอดีนะครับวันนี้จะเอา หน้าวังเพชรหน้าวังไซส์กระถาง8นิ้ว มานำเสนอนะครับก็ ที่ จะไปถ่ายขึ้นกระถาง11นิ้วแต่ลงขายก่อนนะครับมันเต็ม8นิ้วแล้วก็ลงขายก่อนเดี๋ยวลูกค้า เมินต้นไหนก็จะเอาไป ขึ้นกระถาง11นิ้วนะครับก็ก่อนอื่นก็ฝากกดถูกใจนะครับกดถูกใจ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับแล้วก็ กดถูกใจกดแชร์ใน Facebook นะครับใน LINE ใน Instagram นะครับใน TikTok ใช่ไหมแล้วก็ในขายดี .com นะครับแล้วก็ ที่หลักเลยก็คือใน YouTube นะครับก็ฝากกดถูกใจกดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยก็ดีนะครับใน YouTube ก็ผมก็อยากให้แชร์ให้ผมหน่อยครับจะได้มีคนเห็นผมมากขึ้นโอ้ผมงอกเต็มเลย <laughs> ตอนนี้ก็คือทำงานเยอะเหนื่อยมากนะครับก็ทำใน เขาเรียกอะไรอ่ะก็คือเราอยากมีหน้าร้านอ่ะเราอยากขยายอยากให้มีคนเห็นเรามากขึ้นเราก็ต้องทุ่มเทให้มากขึ้นเราก็ต้องมุ่งมั่นให้มากขึ้นจะหวานเย็นหวานเย็นมันก็ไม่ใช่อ่ะคืออยากเก่งอยากเด่นอยากมี อยากรวย ก็ต้องเหนื่อยมากขึ้นนะครับเราไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไรไม่มีมรดกไม่มีอะไรก็สองมือ สมอง แล้วก็หัวใจแล้วก็กำลังสู้ไปนะครับเพื่อแบบอีกหลายๆคนอีกหลายๆชีวิตที่ทำงานอยู่ด้วยกันเพื่อจะได้แบบมีกำลังสู้ด้วยกันไป นะครับก็ เอาตัวนี้เลยนะครับเนี่ย หน้าวังตัวแตกปะการังเนี่ยมันมีทั้งแตกปะการังแล้วก็เป็นตัวธรรมดาก็มีไอตัวแตกปะการังก็จะอย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็ได้แค่นี้แหละนะครับก็จะเอาไปขึ้นกระถาง11นิ้วละมันไม่เหมือนไม้อาราบิคัม แบบยังไงอ่ะแบบกิ่งธรรมดากิ่งธรรมดามันก็จะกิ่งใหญ่ๆต้นใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้มันจะต้นเล็กหน่อยต้นเล็กหน่อยแล้วก็ เนี่ยครับแต่มันกิ่งมันแตกเป็นร้อยเลยนะต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งนะครับนี่ต้นที่หนึ่ง เอ๊ะเดี๋ยววันนั้นมันลงไปถึงต้นที่เท่าไหร่ เริ่มใหม่เลยนะของเก่าไม่เอาแล้วนะอ่ะต้นที่หนึ่งเลยต้นที่หนึ่งเลยนะครับต้นที่หนึ่งเลยของเก่าไม่เอาแล้วนะมันมีของเก่าอยู่ปะ มันก็มีของเก่าอยู่แหละอ่ะต้นที่หนึ่งนะครับ อ่ะต้นที่สองนี่แตกอย่างนี้เลย นี่ นี่มันเต็มแล้วมันเต็มกระถางแล้วครับเต็มกระถางแล้วนะครับก็คือจะเอาขึ้นไปใส่กระถาง11นิ้วแล้วนะครับ ก็ขายก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าเมินต้นไหนหรือว่าต้นไหนไม่มีใครรับก็ ค่อยเอาไปขึ้นกระถาง11นิ้วนี่ต้นที่2แดดก็จะตกแล้ววันนี้คือพอดีว่ามีธุระปะปังคุยกับพี่โอคุยกับ ร้านรถมือสองแล้วก็คุยธุระปะปังเรื่อง ที่ทางต่างๆว่าเราจะจัดโซนจัดอะไรใหม่กันยังไงเพราะว่าที่นี่อยู่กันแบบเป็นแบบครอบครัวนะครับไม่ได้ต่างคนต่างอยู่ก็จะมีการมาประชุมอะไรกันแป๊บนึง นะครับต้นที่2นะครับ ต้นที่3นี่ ดูดิกิ่งก้านเยอะๆเนี่ยแตกเป็นปะการังอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ ต้นที่3นะครับเนี่ยก็ต้นละ300นะครับ เนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้เลยไปใส่กระถาง11นิ้วได้เลยนะครับต้นละ300ขอค่าส่งก็ต้นละ40นะครับต้นต่อไปก็ขอค่าส่ง20บาทนะครับ นะครับ5ต้นส่งฟรีนะครับ5ต้นส่งฟรีนะครับ5ต้นส่งฟรีเลยโอ้ต้นใหญ่ๆสวยๆนี่ต้นละ300นะครับขอค่าส่งทั้งกระถาง ขอค่าส่งก็ต้นละ40บาทนะครับขอค่าส่งก็ต้นละ40บาทอย่าส่งทั้งกระถางเลยอันเนี้ยเอาไปใส่กระถาง11นิ้วเหอะมันเต็มกระถาง8นิ้วแล้วเอาไปก็ต้องถอดกระถางทิ้ง นะครับก็ขอค่าส่งต้นละ40บาทต้นต่อไปขอต้นละ20บาทนะครับ5ต้นส่งฟรีนะครับ5ต้นส่งฟรีเลยโอ้อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่เต็ม8นิ้วหมดแล้วนะครับ ก็เนี่ยเห็นมันอย่างนี้อย่างนี้เหอะโอ้โหใหญ่รากธรรมชาตินะครับรากธรรมชาติต้นที่3ต้นที่4นะครับ ต้นที่4สวยมากสวยมากนะครับก็มีใบเหี่ยวเหี่ยวใบแห้งๆมั่งเพราะว่าใบแห้งมันจะเยอะหน่อยเพราะกิ่งมันแตกเยอะนะครับกิ่งแตกเยอะมากกิ่งแตกเยอะมากเนี่ย สวยมากนะครับแน่นๆเลยเนี่ยต้นที่4นะครับ ต้นที่5หยิบเลยนะครับโอ้เนี่ยแตกปะการังอย่างนี้เลย กิ่งเป็นร้อยอ่ะนะครับต้นที่5นะครับหน้าวังหน้าวังนะครับเนี่ย มันก็จะไม่ได้ใหญ่เทอะทะอะไรมันจะเป็นแบบ มีกิ่งเยอะกิ่งเยอะต้นก็อ้วนๆสวยๆแหละเนี่ย กิ่งก้านใบตัวทรงองค์เอวนี่สมบูรณ์พูนสุขเลยเนี่ย นะครับขายราคานี้เลยนะครับ4ฮะแต่ก่อนขายเท่าไหร่500ใช่ไหม500แต่ก่อนขาย500นี่ไม่เอาแล้วขายอย่างเงี้ยแหละเผื่อลูกค้าเอาไปขายต่อไปทำกำไรเอาแต่ก่อนผมขาย500ใครที่ตามคลิปผมมาตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าราคาไซส์เนี่ยผมขายต้นละ500นะเพราะว่ามันจะไปขึ้น11นิ้วแล้วมันไม่ได้เล็กๆแล้วเนี่ย หญ้าเต็มเลยผมไม่ได้อะไรผมเลี้ยงปล่อยเนี่ยดูดิที่เป็นแตกปะการังนะกิ่งก้านทรงต้นใหญ่ต้นใหญ่เต็มกระถาง8นิ้วแล้วนะ ต้นละ300เองผมขายต้นละ300นะครับขอค่าส่งก็ต้นละ40ต้นต่อไปก็ ขอค่าส่ง20บาทนะครับ5ต้นส่งฟรีเลย5ต้นส่งฟรีเนี่ยดูดิ โขดใหญ่ๆเลยเนี่ยดู กิ่งก้านเยอะๆอ้วนๆเลยเป็นกิ่งปะการังที่อ้วนๆสวยๆ นะครับต้นที่6ต้นที่6แล้วต้นที่7อันนี้ทรงธรรมดาเนี่ยทรงธรรมดามันจะใหญ่อย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นถังๆอย่างนี้เลย เห็นไหมทรงธรรมดามันจะเป็นถังๆอย่างนี้อ๋อมีหนู อ๋อมีหมูมา
อ๋อ ที่จะพามาดูอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ต้นที่7ต้นที่7นี่กิ่งก้านทรงสวยๆใบสวยๆนี่ ต้นที่7สวยมากสวยมากนี่เห็นไหม อันนี้กิ่งก้านทรงธรรมดาเนี่ยพอธรรมดามันจะเป็นแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นหน้าวังนะครับเนี่ยแบบมันจะเป็นแน่นๆกิ่งก้านทรงสวยนี่ต้นจะหนากว่า ครับนี่กิ่งแตกเป็นจังหวะนี้นะครับนี่ต้นที่7นะครับ ต้นที่8นี่ดูอันนี้ก็สวย ต้นที่8ใครจะเอาแบบธรรมดาก็เลือกไปใครจะเอาแบบปะการังก็เลือกไปปะการังก็จะสูงหน่อยนะครับกิ่งก้านจะเยอะต้นก็จะเล็กหน่อยถ้าเป็นแบบทรงธรรมดาก็กิ่งก้านก็น้อยหน่อย ต้นก็จะล่ำหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบครับนี่ต้นที่8สวยๆเลยนะครับเนี่ย ดู ซ้ายขวาหน้าหลังจังหวะมิติกิ่งดี ต้นที่9อันนี้ใหญ่มาก นี่ต้นที่9อันนี้ใหญ่เต็ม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 อย่างนี้เลย เต็มเต็มอย่างนี้เลยเห็นไหม ต้นที่9ใหญ่ อลังการเลยนะครับโอ้โห เต็มแล้วอ่ะเดี๋ยว ผมเคาะให้ดู เห็นเลยนี่รากเต็มนะครับเนี่ย เต็มกระถางหมดแล้วนะครับเนี่ยเต็มกระถางแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ เต็มหมดแล้วนะครับเนี่ยล้นแล้วด้วยแหละนะครับเนี่ยเอาไปใส่กระถาง11นิ้วได้เลยนะครับเนี่ยเอาไปใส่กระถาง11นิ้วได้เลยมันเต็มมากต้นที่9นะครับ ต้นที่10นี่ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยเห็นไหมเนี่ยดูตัวทรงองค์เอว ดูไง ต้นที่10เนี่ย เต็มกระถาง8นิ้วแล้วขายแค่นี้ครับขายราคานี้นะครับ ก็ใครที่ตามคลิปผมมาตั้งนานก็จะรู้ว่าปกติผมไม่ได้ขายราคานี้แต่ว่าตอนนี้มีลูกค้าซื้อไปขายต่อเยอะนะครับเยอะผมก็เลยลดราคาลงเพื่อให้แบบไปขายได้สบายๆอ่ะ ไม่ต้องแบบเบียดราคามากไม่ต้องไปบวกเยอะไงก็เอาไปขายเท่าผมที่ขายแต่ก่อนนะขาย500ก็พอแล้วเอาไปใส่กระถาง11นิ้วแล้วขาย500ขายง่ายๆ นะครับก็ขายได้เร็วด้วยเพราะไม้มันสมน้ำสมเนื้อนะครับผมก็จะขายลดราคาลงเพื่อให้ลูกค้าแบบเอาไปขายต่อได้ไปทำกำไรต่อได้จะได้แบบ หารายได้กันไปแล้วกันเนี่ยต้นที่10 11นะครับเนี่ย สวยๆใหญ่ๆเลยนี่คอมแพคด้วยคอมแพคด้วยแล้วก็ใหญ่มากด้วยนี่เต็มกระถางแล้วนะนี่เต็มกระถางแล้วนะ ครับกิ่งก้านทรงดีโหดดี นี่ดู เห็นเลยนะครับเนี่ยแสงมันจะหมดเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เห็นไหม มันจะเห็นไหม ไม่ค่อยเห็นนะดิ เดี๋ยวตั้ง นะมันไม่ค่อยเห็นนะอย่างเงี้ยถึงจะเห็นเนาะ แต่มันก็ อ่ะเดี๋ยวตั้งอย่างนี้ก่อนเอาแค่พอได้เนาะ อ่ะ พอได้เนาะนี่นะ พอได้พอเห็นนะแสงมันจะหมดอยู่ต้นที่11นะครับสวย สวยจริงๆนะครับทวดทรงองค์เอวสวยกิ่งก้านซ้ายขวาหน้าหลังสวยนะครับ สวยเลยอ่ะสวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ต้นที่11ทวดทรงองค์เอวดีเนี่ยกิ่งก้านดีทรงดีขดดีนะครับต้นที่11ต้นที่12นี่ก็แน่นๆใหญ่ๆเลย ไม้ก็เริ่มอดน้ำแล้วเพื่อจะถ่ายกระถาง เอามา3กล่องเองเหรอ แล้วของบิ๊กอะบิ๊กไม่มา อะไรนะ
ไม่เอาไม่เอานะ
วันนี้ไม่เอา
แต่ไม่มาหรือเปล่าไม่มา
แล้วแต่มัน ต้นที่12นะครับต้นที่12ต้นที่12สวยมากสวยมากนะครับเนี่ยตัวทรงองค์เอลดีใหญ่ๆอันนี้เป็นรอยแดดเผาเนี่ยต้นที่12รอยแดดเผาวันนี้คุณกบก็หยุดไม่รู้คุณบิ๊กจะมาถอนต้นไม้หรือเปล่าแต่ก็ทำกันอยู่3คนเนี่ยครับทำกันแค่นี้นะครับต้นที่12นะครับเนี่ย สวยๆใหญ่ๆเลยสวยๆใหญ่ๆเลยนี่ เห็นไหม ขายราคานี้แหละนะครับ ต้นที่13นี่ ตัวทรงองค์เอวใหญ่ๆ ใครจะรับไปขายต่อไปอะไรก็แล้วแต่เลยครับใครจะรับไปเลี้ยงเองก็ได้ผมขายราคาถูกเลย นะครับเนี่ย ต้นละ300นะครับถอนมานี่ใหญ่ๆเลยไปใส่กระถาง11นิ้วได้เลยนะใส่กระถาง11นิ้วขายต้นละ500ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่ขึ้นไปใส่กระถาง11นิ้วก็ใหญ่เลย นะครับเพราะไม้มันเต็ม กระถาง8นิ้วแล้วนะครับเนี่ยต้นที่13ตัวทรงองค์เอลดีนะครับต้นที่13ต้นที่14โอ้อันนี้ใบแตก อันนี้แตกปะการังด้วยใบจะออกด่างๆด้วยนะต้นที่14นะครับใบ จะออกด่างๆด้วยนะครับแล้วก็กิ่งแตกปะการังด้วยนะครับเนี่ยกิ่งแตกอย่างนี้เลยเป็นร้อยเลย100-200กิ่งอ่ะเนี่ย ก็ลูกค้าก็คัดเอาชอบต้นไหนก็คัดเอานะครับเนี่ยแตกอย่างนี้เลยนะนี่เห็นไหม แตกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยแตกเยอะมาก ต้นที่15นะครับ15นี่เดิมๆเดิมๆสวยๆนี่ออกดำด้วยนะต้นที่15นะครับ ออกดำด้วยออกดำด้วย นะครับสวยๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้กิ่งดำนะตัวนี้กิ่งดำ กิ่งดำเลยต้นออกดำด้วยนะครับต้นที่15นะครับเนี่ยตอนนี้มันจะเห็นชัดหน่อยเนี่ยครับเนี่ยจะเห็นเลยเนี่ยต้นที่15ต้นที่16นี่อันนี้แตกปะการัง โอ้ใหญ่ๆสวยๆเลยต้นที่16 เนี่ยต้นละ300ครับขอค่าส่งก็ ต้นละ40 บาทนะครับต้นต่อไปขอ20 บาทนะครับ5 ต้น5 ต้นส่งฟรีนะครับ5 ต้นส่งฟรีเลยใครสั่ง5 ต้นผมส่งฟรีเลยเนี่ยใหญ่ๆสวยๆเลย แล้วผมก็ขายราคานี้เลยราคาถูกเลย ครับต้นที่16ดูนี่แตกเป็น100กิ่งเนี่ยต้นที่17เนี่ย ต้นที่17เห็นไหม สวยมากสวยมากใหญ่สวย แล้วก็กิ่งก้านเยอะกิ่งก้านดีกิ่งก้านโอ้โหเต็มเต็มเนี่ยต้นที่17สวยๆเลยเห็นไหม เจ็ด สวยๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้เมนสวยมากเมนจัดมากเลย โอ้กิ่งก้านใบแตกเป็นร้อยอ่ะ17ที่18โอ้โหอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้คอมแพคด้วยแตกปะการังด้วยเนี่ยดู เป็นรากธรรมชาตินะครับก็ไปทำหน่อยเนี่ย กิ่งก้านใบนี่โขดออกสีทองทองด้วยนะครับแล้วแตกเป็น100 200กิ่งอันนี้200อ่ะ200อ่ะเนี่ย แตกใหญ่มากสวยมากเนี่ยดูดิ โอ้โหน่าสนใจมากครับเนี่ยน่าสนใจมาก9นะครับ19สวย ใครต้องการรับไปเลยไปถึงไม่ต้องทำอะไรเลยครับเนี่ย ถอดกระถางออกอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วก็ไปลงใส่กระถาง11 นิ้วเลยแล้วก็ขาย500เลยนะครับเพราะว่ามันเต็มแล้วเนี่ยรากมันเต็มหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลงอย่างนี้เลยยกตุ้มลงเลยครับไม่ต้องทำอะไรเยอะทำแล้วไม้มันหยุดเดี๋ยวไม้อาราบิคัมอ่ะไปทำตอนใหญ่ทีเดียวเลยครับทำตอนที่ต้นมันใหญ่แล้วอ่ะจะสวยกว่า นะครับ 19อันนี้ต้นที่19ต้นที่19นะครับเนี่ย นะครับไม้อาราบิคัมไปทำตอนใหญ่เลยจะสวยกว่ารากธรรมชาติยังไงก็สวย ครับต้นที่19นะครับเนี่ย ครับใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ19ปึ๊บ ต้นที่20ปึ๊บ เนี่ยดูดิ อันนี้ไม่ได้แตกปะการังนะแต่กิ่งออกดำๆแต่ว่าใกล้เคียงจะแตกปะการังมากเลยนี่ ดูนะครับเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยกลางเนี่ยไม้ balance ไม้สวยพูดได้เต็มปากเลยนะครับต้นที่20นะครับ ต้นละ300นะครับต้นละ300นะครับ ขายถูกๆเลย ต้นละ300เลยนะครับเนี่ยต้นละ300นี่แล้วตัวทรงเอวมีกิ่งดำด้วยนะครับต้นละ300ขอค่าส่งก็ต้นละ40นะครับต้นต่อไปขอ20นะครับต้นต่อไปขอ20แล้วก็ซื้อ5ต้นส่งฟรีเลยนะครับ ต้นที่21มีหลุดมาต้นนึง นี่ก็เป็นที่ยังมีอยู่ค้างอยู่ที่มันต้นดำๆ21นะครับต้น21ที่มันต้นดำๆต้นหนึ่ง นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาอันนี้ดำดำทั้งต้นนะเท่ากับมีต้นดำๆอยู่2ต้นต้นที่21นะครับเนี่ย แล้วก็ จะลงอะไรต่อเดี๋ยวค่อยเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไปทำบินมาถอนต้นไม้นะครับเพราะไม่รู้ว่าบิ๊กจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องทำบินถอนก่อน ก็ มีลูกไม้ตัวนี้ มีลูกไม้ตัวนี้นี่ครับดอกติดแล้วมีลูกไม้ตัวนี้นะครับนี่ สวยมากเป็นลูกไม้นะครับไม่มีชื่อนะครับมีแค่ต้นเดียวนะครับนี่ ใหญ่มากในกระถาง14นิ้วนะตัวทรงเอวดีลีลาโขดดี นะครับนี่เป็นตอลีลาทำรากทำอะไรเรียบร้อยรอขึ้นทำรากรอบ3นะครับนี่ทำรากรอบ2เรียบร้อย นี่ เป็นต้นดาวดาวนะครับดาว2ดวงนะครับดาว2ดวงนี่ ใหญ่ ใหญ่มากเลยให้อันนี้ให้เห็นรากให้เห็นโขดให้เห็นเลยนะอยู่ในกระถาง14นิ้วนะ นะครับเป็นลูกไม้ลูกไม้นะครับนี่ผม จะเอาขึ้นกระถางใหญ่ก็เอ้าเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนี่ย สวยมากสวยมาก เป็นลูกไม้นะสวยมาก เป็นตัวแบบเป็นลูกไม้ตัวไม้เพี้ยนอ่ะตัว7สี7ศอกเนี่ยแหละมันจะออกอย่างนี้เนี่ยบางรอบมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม สวยไหมมันแตกต่างมากเลยนะครับกิ่งก้านทรงโขดดีมากเต็มกระถางแล้ว เต็มเต็มนะครับเต็มเต็มเลยนะครับไปขึ้นกระถางปี๊บไปขึ้นอะไรได้เลยเพราะมันอยู่กระถาง14เต็มเต็มนะครับติดดอกแรกนะครับทำติดดอกแรกแล้วนะครับก็ ที่เหลือก็ลูกค้าไปต่อเอาแล้วกันนะครับก็ไปแต่งรากแต่งอะไรก็ใส่กระถางสวยๆใส่กระถางปี๊บเลยเป็นต้นดาวดาวนะครับดาว2ดวงนะครับต้นนี้ขอ800ใหญ่มากดูรากทำดิมิติรากมิติอะไรสวยนะครับเนี่ยแล้วเป็นตัวลูกไม้ตัวนี้ด้วยนะครับสวยมากนะครับเป็นออกดาวกระจายเลยสวย นะครับก็เป็นดาว2ดวงนะครับตัวนี้ก็เป็นดาว2ดวงนะครับอย่างนี้ ก็ขอขาย800นะครับ800ขอค่าส่ง80 บาทดูลีลาราก รากเต็มกระถางแล้วนะครับเต็มกระถางแล้วต้นนี้เต็มกระถางแล้ว ไม่ใช่เล็กๆจ้อยๆแล้วก็มาบอกว่าโอ้ยใหญ่จังเลยไม่ใช่ของบางโตนี่กระถางนี่อัดแน่นเลยอัดเต็มนะครับอัดเต็มเต็มนะครับเต็มเต็มถึงจะขายนะครับไม้ต้องพร้อมต้องเต็มเต็มบางโตถึงจะขายนะครับ ลูกค้าไปถ้าไปขายต่อก็ขึ้นกระถางปี๊บเลยขายต้นละ1,000 1,500อันนี้รู้สึกจะได้1,500นะต้นเนี้ยถ้าขึ้นกระถางปี๊บ2ปี๊บ นะครับถ้าขึ้นกระถาง2ปี๊บก็ได้1,500 2,000เนี่ยครับเนี่ยนะครับมันไปขึ้นได้แล้วนะครับมันไปขึ้นได้แล้วนะครับ ก็ได้ ไปทำราคาได้ถึง 2,000 บาทอ่ะต้นเนี้ยเอาพูดกันตรงๆไม่ปิดบัง นะครับเนี่ยไปใส่กระถาง2ปี๊บแล้วเลี้ยงให้หมดดอกรอบนี้แล้วดอกอีกรอบนึงอ่ะได้ 2,000 ได้ 2,000 เลยนะครับเพราะว่าไม้มันใหญ่ดูดิ นะครับไม้ใหญ่มากขอ800ขอ800ขอค่าส่ง80 บาทนะครับต้นนี้นะครับมีแค่นี้แหละ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ ชอบอันไหนแบบไหนก็ ไม้ชุดตำหนิหมดแล้วนะครับไม้ชุดตำหนิหมดแล้วแล้วก็ ไม้ไซส์11 นิ้ว ไซส์11 นิ้ว รู้สึกเดี๋ยวก็ไปทักดูแล้วกันเหลืออีก 2-3 ต้นมั้งแล้วก็มีพวกใบด่างครับใบด่างยังมีอีก 4-5 ต้นนะครับใครชอบมันไหนก็ไปดูใบด่างต้นละ500นะครับใครชอบมันไหนก็ไปดูแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกัน3ประการที่จะทำให้ชีวิตท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูนะครับ มันจะทำให้ท่านตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณนั้นสำคัญมากนะครับสำคัญจริงๆนะครับก็อย่าหลงลืมบุญคุณคนก็กตัญญูรู้คุณคนใครที่คอยช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบาก คนที่คอยฉุดรั้งเราในวันที่เราล้มและคนที่คอยประคองเราในวันที่เราจะล้มคนที่ให้ช่วยเหลือดูแลเรานะครับก็สำนึกบุญคุณก็อย่าหลงลืมบุญคุณอย่ามองว่าเขาโง่ในสิ่งที่เขาให้เรา นะครับอย่ามองว่ายังไงก็ได้ช่างมันเถอะ มันจะทำให้ชีวิตเราไม่เจริญนะครับ ก็ ใครผิดพลาดอะไรไปก็แก้ไขครับเพราะเราอยู่บนโลกนี้ไม่นานเดี๋ยวเราก็ต้องจากกันละนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ